สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เอาแล้ว อดีตแกนนำกปปส.อัดบิ๊กตู่ ปูด บิ๊กโจ๊กจ่อนั่งผบ.ตร.ให้จับตาซื้อขายตำแหน่ง อดีตแกนนำกปปส.อัดบิ๊กตู่นั่งตำแหน่งนายก ยึดอำนาจ เจ็ด ปี ประเทศไม่คืบ เย้ยปฏิรูปตำรวจแค่แต่งตัว บิ๊กโจ๊กจ่อนั่งผบ.ตร.ถือเป็นความล้มเหลว พร้อมให้จับตาซื้อขายตำแหน่งที่จังหวัดนครศรีธรรมราช นายวิทยาแก้วภราดัย อดีตแกนนำกปปส.และอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ กล่าวถึงสถานการณ์ทางการเมืองว่า อีกไม่กี่วันจะครบรอบ เจ็ด ปี ของการรัฐประหาร โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นับแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งเป็นหัวหน้าคสช.ทั้งเป็นนายกรัฐมนตรี จนเข้าสู่การเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาประชาชนทั้งประเทศฝากความหวังไว้ โดยเฉพาะการติดตามในคดีการทุจริตของรัฐบาลทักษิณ รัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งยอมรับว่าได้ผล โดยเฉพาะโครงการรับจำนำข้าว สามารถเอาคนผิดเข้าคุก แม้จะเปิดโอกาสให้คนบางคนเดินทางหลบหนีไปต่างประเทศได้ เจ็ด ปีที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ทำได้ดีในหลายเรื่อง โดยเฉพาะวิกฤตโควิดสิ่งหนึ่งที่จำเป็นและเรียกร้องให้ดำเนินการ คือการปฏิรูปประเทศ หลักๆสองประเด็น คือการปฏิรูปการเมือง ที่ผ่านมาการเลือกตั้งท้องถิ่น อบจ.เทศบาล เมื่อมาถึงวันนี้ ต้องบอกว่าล้มเหลวอย่างสิ้นเชิง ไม่มีใครกล้าพูดว่าการเลือกตั้งสสครั้งที่ผ่านมาไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียง ที่สำคัญคือ รัฐบาลปล่อยให้กกต.รับมือเพียงลำพัง ไม่ได้ขยับที่จะป้องกันการทุจริต ส่งเสริมให้เกิดการเลือกตั้งสุจริต เที่ยงธรรม สุดท้ายเราเห็นนักเลือกตั้งอาชีพ ที่รู้ทางหลบทางหนี เงินสะพัดอย่างรุนแรงในการเลือกตั้ง สุดท้ายได้สภาที่ฝากความหวังไม่ได้ คนที่เป็นรัฐบาลหลงระเริงกับตำแหน่ง คนที่เป็นฝ่ายค้านก็หลงกับสิ่งที่อยากทำ ไม่ได้ควบคุมตรวจสอบฝ่ายรัฐบาลอย่างที่ควรจะเป็น และอยากขอร้องว่าการเลือกตั้งอบต.ที่จะถึงนี้ รัฐบาลควรดำเนินการให้เป็นไปอย่างสุจริตและเที่ยงธรรม ถ้าเห็นการซื้อเสียงเมื่อไหร่ ก็จะเห็นการถอนทุนกลับมานายวิทยายังกล่าวถึงการปฏิรูประบบราชการ วันที่การเมืองเหลวแหลก การทุจริตคอร์รัปชัน โครงการใหญ่เริ่มเกิดขึ้นใน เจ็ด ปีที่ผ่านมา ตัวเลขฟ้องว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ประสบผลสำเร็จในการปราบปรามทุจริต แต่สิ่งที่ต้องชื่นชมคือพลเอกประยุทธ์ได้รับการยอมรับว่าคือคนที่สุจริตไม่เคยมีตำหนิว่าทุจริต แต่สิ่งที่น่ากลัวกว่าคนรอบข้างคือองคาพยพที่มีการทุจริตรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นการปฏิรูปจึงล้มเหลวในเรื่องการปฏิรูปประเทศ มีเรื่องการปฏิรูปตำรวจ ซึ่งรัฐธรรมนูญถือเป็นเรื่องใหญ่ต้องเสร็จในหนึ่งปี วันนี้รัฐธรรมนูญใช้เกือบสี่ปี การปฏิรูปตำรวจไม่มีความคืบหน้า ส่วนของผมนั้นต้องคดีหมิ่นประมาท จนวันนี้ยังติดตามคดีไม่ได้ สิ่งที่เป็นคำตอบคือการแต่งตั้งคนที่เตรียมเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติโผล่ขึ้นมาอีก ถ้าการปฏิรูปตำรวจถือว่าประสบความสำเร็จ วันที่เอาพลตำรวจโทสุรเชษฐ์ หักพาลมาเป็นที่ปรึกษาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมคิดว่าล้มเหลวโดยสิ้นเชิง นายวิทยายังเรียกร้องถึงการปฏิรูปตำรวจว่าอย่าเล่นกันแบบพลิกไปพลิกมา สุดท้ายเรื่องที่เข้าสภาคาดหวังอะไรไม่ได้ ไม่ได้เดินตามแนวทางที่ควรจะเป็น คณะทำงานที่เคยทำรายงานกันไว้ ไม่เคยถูกหยิบยกมาใช้เลย หลังจากนี้เตรียมที่จะต้องพบกับฤดูการโยกย้ายที่มีการซื้อขายตำแหน่งกันอย่างรุนแรงที่สุดสุดท้ายของการซื้อขายเสียง คือการเข้าไปโกง เข้าไปใช้อำนาจทุจริตคอร์รัปชัน ถ้าถึงขนาดนี้การปฏิรูปล้มเหลว ไม่สามารถพาบ้านเมืองไปข้างหน้าได้เลย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ